ต่อไปนะครับเราจะไปต่อกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโดยตอนนี้นะครับทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็จังหวัดตรังนะครับได้มีการเตือนพี่น้องประชาชนและก็ชาวประมงนะครับให้มีการเฝ้าระวังในช่วงนี้นะครับเขาบอกว่าจะมีมรสุมพัดเข้ามาในพื้นที่ครับ นายเถลิงศักดิ์ภูวยานพงศ์นะครับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังกล่าวว่าหย่อมความกดอากาศต่ำจากทะเลจีนใต้และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ทำให้ในช่วงนี้นะครับเกิดภาวะฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับก็มีพื้นที่ลาดเชิงเขาที่บริเวณอำเภอนายงและก็อำเภอย่านตาขาวนะครับแล้วก็จะมีฝนค่อนข้างจะมากนะครับดังนั้นก็ประชาชนที่อยู่อาศัยในสองอำเภอดังกล่าวนะครับก็ให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนในพื้นที่นะครับในขณะเดียวกันชาวประมงในพื้นที่เองก็ในช่วงนี้นะครับก็ขอให้งดไปจับสัตว์น้ำในทะเลนะครับเนื่องจากว่าในทะเลจะมีคลื่นสูงอาจจะทำให้เกิดอันตรายหากชาวประมง ฝืนออกไปจับไปจับสัตว์น้ำนะครับก็ขอให้ชาวประมงติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องหากเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับก็ให้ประสานงานทำงานร่วมกันในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในส่วนของปภนะครับก็ได้ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมอุปกรณ์การช่วยเหลือหากประชาชนประสบภัยสามารถโทรสายด่วนที่เบอร์หนึ่งเจ็ดแปดสี่ครับ